สวัสดีค่ะ พบกับใหม่อีกครั้งนะคะสำหรับสาวๆหลายคนที่ต้องกังวลเวลาใส่เดรสสั้นนะคะ เพราะว่าไม่มั่นใจเรื่องผิวที่เรียบเนียนใช่ไหม วันนี้ค่ะวีทเขามีตัวช่วยดีๆ มาแนะนำนั่นก็คือ Veet Wax Strip ค่ะ เป็น wax เย็นสูตรใหม่ที่ใช้แล้วเนี่ยจะช่วยให้สาวๆ มีผิวที่เรียบเนียนยาวนานถึง 28 วัน วิธีการใช้เหรอคะ ง่ายมากๆค่ะ ไปดูกันเลย
ฉันกำลังเพลิดเพลินกับการแชทและ wax กำจัดขนไปพร้อมกัน เพราะ Veet Wax Strip ใช้ง่าย ไม่ต้องอุ่นแผ่น wax ก่อน แค่จับตรงแถบโค้ง ลอกแผ่น wax ออก แปะให้แถบโค้งอยู่ในทิศทางเดียวกันกับที่เส้นขนขึ้น ลูบให้แนบผิวที่แห้งสนิท จับผิวบริเวณนั้นให้ตึง จากนั้นดึงแผ่น wax ออกอย่างเร็ว ในทิศทางตรงข้ามกับที่ขนขึ้น อย่าดึงห่างจากผิว ดึงแผ่น wax ให้แนบผิวที่สุด และทำซ้ำในบริเวณอื่น ๆ ที่ต้องการ หลัง wax ให้ใช้แผ่นทำความสะอาด Veet Perfect Finish Wipe เช็ดขจัดคราบ wax ที่เหลือออกให้หมดจด เพียงเท่านี้ คุณก็จะเพลิดเพลินกับผิวเรียบเนียนที่ยาวนานถึง 28 วัน